สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาเปิดบัญชีธนาคารกันค่ะ หลังจากที่เก็บเงินมาเนิ่นนานนะ ตอนนี้เนี่ยเงินก็ใกล้จะเต็มกระเป๋าแล้ว ก็จะต้องทำการฝากเงินเข้าไปในแบงก์ก่อน เพื่อที่จะได้แบบรอรับเงินในอนาคตต่อไป ก็เดี๋ยววันนี้นะจะพามาดูวิธีในการเปิดบัญชีแล้วก็ฝากเงินกันค่ะ มาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวแรกเลยนะคะ ทางด้านซ้ายมือ เลือกหัวข้อแรกค่ะ Create Saving Book ค่ะ ก็จะได้เป็นสมุดบัญชีขึ้นมาหนึ่งเล่มนะคะแล้วมาคลิกดูได้เลย เราก็จะมีบอกนะคะว่า ตอนนี้เรามีเงินเท่าไหร่อยู่ในบัญชีนะ อยู่ในแบงก์ จากนั้นให้เรามาดูที่ Achievement กันค่ะ เลือกหัวข้อ General ได้เลยนะคะอ่ะข้อสุดท้ายนะ Free Market ค่ะ ก็เขาจะมี quest ให้ทำนะ ก็คือต้องมีเงินฝากในบัญชีเนี่ยอย่างน้อย หนึ่งพัน นะ ถึงจะได้เป็นตัวนี้ค่ะ เหมือนเป็นบัตร เอ ที เอ็ม นะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาคุยที่ เอ็น พี ซี ด้านขวามือเลย ตัวที่สอง เลือก Use Bank นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำการฝากนะคะ Deposit เข้าไป หนึ่งพัน นะ หลังจากที่กดฝากไปแล้วนะ ก็จะเสร็จ quest นะคะ เราก็จะได้เป็นตัวนี้ค่ะ เป็นบัตร เอ ที เอ็ม ขึ้นมานะ ทีเนี้ยอยู่ที่ไหนเราก็สามารถที่จะฝากเงินได้แล้วนะคะ ก็ทดลองฝากเงินไปได้เลย ก็จะมีเงินรวมเท่าไหร่ แล้วก็ลองดูที่แบงก์ดูก็ได้ ตอนนี้ก็มีเงินอยู่เท่านี้ เพิ่มเติมนิดนึง ทุกตัวละครใน ไอ ดี เงินจะเชื่อมถึงกันหมด แต่ว่าเราต้องเดินมาเปิดบัญชีก่อนนะ ถึงจะสามารถเบิกถอนได้ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ